ออกจีละจีละ รถล่ม จะบอจะบอโอ้ไหวไหวไหว
บ่หายเรื่องลูก
ให้เอาทั้งกระเปื้อนหมดแล้ว มันสิไปโรงเรียนไหน
ไปล่างอยู่หัวล่างข้างหน้า
เอาอะ
โอ้ยพาลูกล่มระบาดเลย
อู้แม่
หอดแล้ว ใช้เจ็บใส่อยู่บ่ลูกเบิ่งหาแข้งขานะ ทางนั้น มาเจ้าว่าได้เจ็บใส่บ่ลูก
เจ็บ
เจ็บอยู่
เจ็บมือ
เออให้พี่น้องไงล่ะ
มือ
เดินออกเลย เจ็บเจ็บหมังนี่ แม่น้องเปลล์กันนะ
สบายดีป้าลุงมันนี้มาพบมาพออีกแล้ว ช่วงตอนนี้คือฝนตกกำลังสิไปโรงเรียน ฝนตกลิ้น
พี่ยากไปเบิดดีเนาะ
อืม
ก็ต้องเอา
สบายป้าลุงนะ
สวัสดีคุณแม่
คิดว่าสิบ่ได้ไปคนช่วงนี้ คือสิบ่ได้ไปแต่ก็ได้ไปคือเก่า
ขี่รถจักรไปคือเก่าเนาะ
ฝนตกตั้งแต่ตีสองพู้นเนาะ
อืม มันตกตั้งแต่ตีสอง
เซ เบิ่ง นิ่ง น้ำก็ไหลลงตดๆ
ฉันกันดูลูกคนเดียวบ่เนี่ยมอย
<laughs> ไขประตู เบลไขประตูเบล
ฝนตกแล้วสิไปทันอยู่บ่เด้ ฝนหัก
เจ็ดโมงจักเท่าใดแล้วบ่เจ็ดโมงนาทีแล้วบ่
นักแม่ลูกเบล
อืม การกระจ้องให้ไป
เอาเสือ เอาเสือ
ข้าวเหนียว
มามามาเริ่มมันมาเลยนักมากันลูก
กระจ้องกูกระจ้องเป่ากระเป๋า อืม
หยิบไป หยิบเสือไป อืมไป
งำไหลลงแห้งอยู่เลย
ว่าเดินก็ลูกเลยไปปิ้นอยู่ สบายดีเด้อป้าลุง วันนี้ไปส่งลูกตากคนไปได้เมื่อไหร่ ไปเร็วนั่งนานได้ลูก
ขึ้นไหม
นั่งหน้าไม่ได้ไร เปียกไหม
เดี๋ยวยาวไหม
เอาขึ้นมาค่ะ
อืม
ตั้งกระเจ้าเอื่อยเหรอ
มันจะปิดหน้ากันแล้ว
อืม
อืม เลิกค่ะ
แล้วจะพาร่มกับมองไหนทางเพื่อนคุณเนาะ
อืม
สิบ่ไปลูกมันอยากไปอืม ลูกจะขับไปเฮีย
ก็เลยน้ำมันลาย
เดี๋ยวนี้น้ำโมลาย
อืม เพื่อนไม่ไปคนไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
อืม ถ้าอยากไป
น้ำขึ้นเนาะ
น้ำโม
อืม พาลูก
ถ้าต้องขอน้ำนี่เอง
น่ามันอยู่ไว้นอนแล้วอ่ะมันคือมันอยู่เรือแล้วแบบมันล่มคนเดียว
อืม
อืม ไล่ลงคนเดียวมันลง
ฝนตกสินอน นอนม่วนได้สิกะ
ม่วนบ่ นี่
ม่วนอะไร
นอนม่วน โอ้ เดี๋ยวนะล่มเลย มันมันมือนี่ ท่านจะไปได้เขาไงได้อยู่
อืมไปขุดคลองน้ำ
ถึงทางงูอยู่ว่า คือที่ไปแบบ
อ่ามันยากมากเลย
หนองมันมากเนาะ เนี่ยมัน ทางเปลี่ยนข้างนอก ทางหลงทางไหนเด้
แม่
โอ้ย
แม่ไม่เป็นคนเลยนะ
อืม
ตอนลงน้ำใช้รู้นมนะ
โอ้ยน่าใช่เลย มาหมอกมันเลิกแล้ว เอาขึ้นดีๆแม่ผมอันนี้นะลูกขึ้น อืม เนี่ยคนก็ไม่ได้ขึ้นครับ
ได้
อืม
ถ้าฝนตกอีกก็จะขึ้นนะ ตอนเลิกเรือ
อืม
ตอนเลิกเรือแบบฝนตกอีกแล้วก็ ไม่ขึ้น
แล้วก็ไม่ถูก
อาแค่อันเมื่อนั่นอันนั้น อันมันจับได้เลยมั้ง เออจับได้เลย
ทางเปื้อน แห้งแล้วก็เปื้อน เปื้อนแล้วก็แห้ง
ไปทางไหนไปโรงเรียนด้วยบ่
เปื้อน
โอ้ เอารถจักรไม่ได้ รถจักรไม่ได้ อืม รถใหญ่ไปก่อนบ่น้อง
ปวดแขนดิ
ฮะ เออใส่รถใหญ่ไปก่อนมาละ เป็นว่าหมดแล้ว โนเหาะใจโนให้พี่น้องเด้
แปดโมงเลยได้ไง
แปดโมงนะ
แปดโมงแล้ว
อ่าเดี๋ยวในทางไปไหว้แล้ว จะหน่อยจะเดินลง รักเพื่อนจะเปึ้งอยู่ทางหน้า อืม อืม เปิดโมงนะพี่ดุ
มีหน้านั่งในพู
เอาไปอยู่เนาะ
เออแต่ปกติมันนั่งอยู่นอกได้
ปกติ
ในนั่งในนะ
แปดโมงใช่ไหม
แปดโมงได้
โมง ไว้ได้หน่อย อะไรลุกลุกลุกไปที่นี่อยู่นี่ไปที่นี่
อืม
รถจะมาหน่อยมาลูก
กำลังไหม
เรียนจบเนาะ
อืม
โอ้ภาษีเราเรียนจบเลย เด็กน้อยมเจ็ด
เจ้าเก้าปีแล้ว
อ๋อเรียนเรียน ละไปเบิ่งกันอยู่ข้างที่ไหนพี่น้องเนาะ
เอาจีละจีละ รถล่ม จะบอจะบอโอ้บายบายบาย
หายไปแล้วลูก
ให้เอาทั้งกระเปื้อนหมดแล้ว มันสิไปโรงเรียนไหม
ไปล่างไอ้หัวล่างข้างหน้า
เอาอะ
โอ้ยพาลูกล่มระบาดเลย ไปน้ำให้หน้าเพิ่นมีบ่ มาล่างกันมาลูก จะเปื้อนบ่ ขนาดหัวขนาดทางให้พี่น้องเลยทางเปื้อนแห้งเลย โอ้ ขนาดว่าคอยได้นี่ คอยก็ยังพากันล่มอยู่
แม่ลงไปมองนี้กระ
อืมมีหญ้าเลย แนะนำให้หน้าแล้วมีบ่ โอ้ย
เจ็บ
เจ็บบ่ อ่ะเห็นที่แล้ว แม่ก็ <laughs> แม่กับพ่อแม่กูนะ เอาเสร็จเยอะ เสียมือจะได้
ขังแม่แม่ แม่เออกระโปรงเขาเปื้อนดิ
เออเพื่อนก็ยังหลอกไปโหอยู่ เพิ่นจักอยู่หรอกว่าฮัลล่ม ไปบอกเพิ่นได้เหรอว่าว่ามันล่มเห็นได้สะ ป้าเนี่ยป้า จ้า ป้าค่อยย่างมาดูป้า
เดี๋ยวให้
หายเราจะตกใจ โดนอย่างนั้นแน่ ไปยัง โอ้ย
เจ็บหลายขนาด
เบิ่งสภาพไหม เจ็บมาได้เนาะ ป้าลูก ป้าพ้นเช้าเลยก็หมอซักกันจ้องนะ โอ้ เข้าใจมา มามาเลยขวัญเด้อมาให้แม่ลูกมา
กินได้ไหม
มาแล้ว ปิดอยู่
คิดแล้วไหน
หมอดโลกกระจ้องนะ
เจ้าให้ถือกล้องอยู่
มันมีนะจ๊ะ มันมีเยอะนั่นนะ
ส่งมานี่ก็ได้
ไปแม่พี่น้องไงเดี๋ยวเราไปพบไปเจอกันอยู่ห้องเรียนพอดีเนาะ อู้
แม่
หอดแล้ว ใช้เจ็บใส่อยู่บ่ลูกเบิ่งหาแข้งขานะ ทางนั้นเออ
เจ็บหลัง
ฮะ
หมอทาง
เบลเบลเลยใช่เบล
เดี๋ยวมันบริเปื้อนนะ
ใช่เอาเอาไหมเอาถือลูกแม่เอากระเป๋าให้นะ อุบัติเหตุระหว่างเดินทางมาโรงเรียนให้พี่น้องเอ้ย นี่นะเช็ดทางเที่ยวเสมอกะมันต้องมีเสมอต้องเจ็บตัวเนาะ อ่ะถือแล้วลูกเบล เอาในลูกกระเป๋า <laughs> เบิ่งเบิ่งยกเข่าเข้าหา เอาออกมายุดเอาแต่เข่าก็ได้ลูกถุงมันเปื้อนเลย เอา
เอาแน่
จกเอาดู
มุกอะไร
อ่ะ เงินก็อยากได้ลูกก็ได้ บ่เอาบ่ได้บ่เงินนะ
หนัก
ฮะ
โบได้เอาห่างพันกับ
หาพันบ่มีเลยลูกบ่
อื ม
อาจจะแบ่งกันเด้อเวลาทอนเด้อ
เออ
เฮ้ยจะได้น่ะ
เออ
ไปบ่เลยปะ แบ่งกับน้องเด้อ
ไปร่างคนที่แม่
อาจจะทอนมาให้แม่เด้อ
แม่ร่างคน
ไปล้างก่อนบ่ลูก
อืม ยังไม่ได้ร่างซ้ำ
เฮ้ยเห็นไหม โอ้ โอเคกะ กินแล้ว <laughs> กินแล้ว
แม่ เขาโจแต่
ฉันฉันอาบอยู่ใช่ไปไป
ถึงน้ำดูกู
โอ้ยพามานั่งโตกัน พาล่ม <laughs> พาหน้าล่ม มัดสามคนนี่แหละ ล่มอยู่ทางเขาทางบ้านปะ พาไปนั่งกัน <laughs> เออฝนตกทางมื่นเลย โอ้ย
เออนั่นโจแต่
เออเตะให้ได้เลือด เลือดออกเลยไป
โอ้
ใส่ของน้ำไก่แท้ โอ้ ได้น้ำโอนะลูกน้ำไปแท้ <laughs>
น้ำฝนไหน
น้ำฝนบ่
เออ
มาเจ้าว่าได้เจ็บใส่บ่ลูก
เจ็บ
เจ็บอยู่
เจ็บมือ
เจ็บมือ ใช่บ่
นั่งพี่
มีน้ำอยู่บ่
แม่อันนี้ของเราชื่อ
เออเออมาเห็นไหมลูกมา
อันนี้ของผู้ชาย
ไปช่องอยู่ห้อง ค่ะ โอ้เขาห้องปะเลย เขาเฮียนกับว่าท่านแถมเจ็บโตนะมือนี่ โอ้ เออ ปะ ไปหาชื่อไปบัดนี่ พาพระราชล่มเปลี่ยนหมดเลย แม่น โอ้ยแต่ว่าทางโหดโพด มาไปพี่น้องเอ้ย มาฮอดเฮือดฮอดซานแล้วเนาะ ระหว่างพาลูกไปส่งโรงเรียนไปพี่น้องเอ้ย ไปใกล้สิฮอดเครื่องทางเลยแหละ พระราชบาดนี่ จักมันลงท่าอะไรไปพี่น้องเอ้ย สงสัยตีนดังมันมันตีท้ายแล้วมันลงไปเลยเอาบ่ทัน ง้อยลงเลย ใครแต่ว่าลูกบ่เจ็บให้พี่น้องถามทางลูกก็บ่บ่มีไผเจ็บเจ็บเต็กหน่อย ยังบ่ได้มาสำรวจเบิ่งเจ้าของ Mẹ Nong Pèw ก็ได้ แต่รู้สึกว่ามันมีหม่องเจ็บอยู่ให้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งว่า โอ้ย โอ้ เบิ่งหันเจ็บใช้เบิ่งหันนี่ โอ้ เจ็บเข่าให้พี่น้องเข่าเข่าแตก โอ้ยเนาะ มาก็เจ็บเจ็บหมองขอตีนให้ขอโทษขออภัยเด้อให้พี่น้องเลยนะ เลือดออกเลย เจ็บเจ็บหมองนี่ Mẹ Nong Pèw ก็ได้ อันนี้แหละเพิ่นเว้าอยู่เส้นทางที่เฮาเดินซุมื้อซุมื้อซุมื้อมันก็ต้องเฮ็ดให้เฮาเจ็บเนาะให้พี่น้องเอ้ย รับประสาอย่างกับคนเนาะถ้าบ่ใส่ใจมันก็พังคือกันได้เนาะให้พี่น้องเอ้ย นะบอกผิดนะ Mẹ Nong Pèw ก็ได้ เบิ่งสำรวจเบิ่งรถก่อนบัดนี้มีหม่องไหนเพหม่องไหนพังอยู่บ่นี่ มีหม่องแตกอยู่บ่เนาะ รถอันนี้ Mẹ Nong Pèw ขี่มาหาชิลมสามเทื่อนี่ให้พี่น้องเอ้ย เป็นรอยเลย เบิ่งทางนี้บัดนี้ อันนี้ก็ยังดีอยู่ โอเคเนาะสรุปแล้วยังไม่มีหมองแตกเนาะ อันนี้ก็ บ่ได้หักกระจกก็บ่ได้หัก โอ้พากันล่มกันลืมเบิ่งติ๊บเข่าอ่ะ <laughs> อันนี้ถุงใส่ติ๊บเข่าให้พี่น้องเลย ไว้พุ่นรถยังเบิ่งติ๊บเข่าบัดนี้ใครในติ๊บเข่าก็ยังบ่เป็นหยัง ดีแต่ว่ารถอันนี้มันลงพี่ไอ้ น้องเบลเพิ่นยืนเนาะเพิ่นยืนเดี๋ยวมันนี่ลงอาจจะทับตีนเพิ่นได้นึง ทางผู้เอื้อยก็อันนี้น่าจะทับได้นึง ถามเพิ่นก็ว่าเจ็บอยู่ทางเอื้อยก็เจ็บแต่ว่า หาเลือดบ่ได้ออกแต่ละคนเลือดบ่ได้ออก อันที่เลือดออกคือแม่ ที่เจ็บเจ็บมานี่พากันเลือดออก โอ้นี่แหละประคองกันไปสามคนเลยพี่น้องทางเปื้อนเปื้อนจะแต่ฝนตกเมื่อเช้าเลยฝนตกแห้งขนาด กี่ว่าสิบไปแล้วรถ เบิ่งผลคือห่วยนะพี่น้องคือแบบ คือพอไปไล่ก็เลยพากันไปกับลูกสาวก็อยากไปโรงเรียนแน่ก็บัดนี้ ถามมาไปบ่ลูกอ่ะ ลูกว่าอยากไปอ่ะไปก็ไปเนาะเพราะว่ามันมันพอไปไล่เขาก็ไปหั่นนะ ลงเลยล้มง้อยเลย เจ็บเลยให้พี่น้องเลยวันนี้เป็นมือเจ็บมือปวดได้หมดเลย อ่ะโอเคสนองให้พี่น้องเนาะ นี่แหละเนาะเส้นทางที่เราเดินเสมอ สักมือมันก็ต้องให้เราเจ็บ เพราะว่าเราเลือกไปพอได้ได้มันมีเส้นเดียวได้ให้พี่น้องเลย มันมีเส้นเดียวที่เราต้องเดินเข้าบ้าน โอเคทำไมพี่น้องเลย จากคลิปนี้ แม่น้องเปลขอลาก่อนเด้อขอบุญขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าคือเดิมฝากมาติดตามนะครับส้มซองแม่น้องเปลมาตลอดสำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสบายดีเด้อ